แม่เลยออกมาหน้าบ้านก็เลยเปิดประตูก็เลยก้มตักน้ำแข็งก้มตักน้ำแข็งเงยหน้าขึ้น เขาก็มาเขาก็ฟาดเอาฟาดเอาพวกแม่ก็ล้มลงแม่ก็เศร้าได้ฟ้อยแม่ก็สู่มีแต่สู่ฟาดแล้วแม่ก็แล่นไปเอิ้นลูกชายเจ้ากวนช่วยแม่เนี่ยเจ้ากวนช่วยแม่เนี่ยแม่ก็แล่นกลับขึ้นมาอีกแม่ก็มาหยุดอยู่นี่
ตอนที่เห็นตอนนั้นเนี่ยรู้เลยไหมครับว่าเป็นใคร
บ่บ่ตอนนั้นบ่รู้บัดไปหลังบ้านพุ่นล่ะ สู่มันแล้วแม่ก็เลยเงยหน้าขึ้นอ้าว บักน้อยตัวนี่แม่แม่ก็เลยว่าซ้ำนี่ล่ะแม่ก็ฮ้องบักแฮงแม่เลยแล่นออกมาไว้ว่าสิออกหน้าบ้านมันออกบ่ได้นายนี่เลยได้ยินก่อนเลยย่างออกจากห้องมามันฟ้าวแล่นออกไป ไปยืนอยู่หนทาง
ตอนนั้นอยู่บ้านกับใครบ้างครับแม่
อยู่กับลูกชายกับหลานอยู่ในห้อง
อืม เหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วก็เลยไม่ได้ตั้งตัว
บ่ได้ตั้งใจบ่ได้ตั้งตัวจักเม็ดเลย
ครับ
สะลงทีกับหมองแม่เงยหน้าขึ้นบ่เห็นไผก็อยู่แต่ ฟาดพัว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 อย่างเดียวแม่ก็บ่เข้าใจแล้วว่าเอ้า แม่นี่หยังคือมาจังซี่แม่ก็ว่า แม่ก็เฮ็ดจังได๋แล้วก็ตั้งสติ ล้มลงแล้วมือซ้าวไปทางหลังได้ฟ้อยแม่ก็เอาฟ้อยแล้วสู้
อืม
ยังได้ฟ้อยแล้วแม่ก็ลุกแล่นไปหาลูกชาย
เขามีอาวุธอะไรไหมครับแม่
แม่คิดว่าอยู่ในมือสิบ่มีหยังดอกแต่ว่าเขาแห้งที่สุดเลย
อืมเหมือนกำลังเยอะพลังเยอะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
ฟาดเอาฟาดเอาบัดนี้แม่ละก็กลับขึ้นมาแล้วก็แม่สิมาเสียหลักตรงหัวกับเนี่ยมันแล่นนำก้นแล้วมันเอาคำฟาดทั้งหลังแม่หัวดวนไปหัวดวนไปจังได้มาล้มอยู่พี่ลูกชายจังหูเมีย จังแล่นออกมามันเลยแล่นออกจากประตูไปเลย
ครับ มีปัญหากันมาก่อนไหมครับแม่
แม่ว่าแม่บ่มีจักเทียบแม่ฮู้ว่าแม่อยู่นี่มาแล้วแม่บ่เคยว่าเขาเพราะว่าเขาเป็นจิตจังซี่มาแต่หลายปีแล้วแต่ว่าคล้ายๆพ่อแม่ตายแล้วก็เลยสิบ่มีผู้ใดดูแลบ่มีผู้ใดสนใจเขา
อืม
แล้วก็ได้เงินคนพิการเนี่ยก็สิไปซื้ออาจจะ แต่ก่อนเขาก็เคยเล่นอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
บาดนี้เขาก็ยาก็สิบ่กิน
อืม
มันก็สิคุ้มไปนำกัน
อืม
ปกติอยู่แถวเนี้ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าแกเป็นผู้ป่วยจิตเวช เวลาแกผ่านหน้าบ้านอะแกจะผ่านทุกวันอยู่แล้วพี่ จะผ่านทุกช่วงเวลา เวลาแกขับผ่านถ้าแกยิ้มมาอ่าแล้วก็ยิ้มกลับ ถ้าแกถามแล้วก็ถ้าถามคำแล้วก็ตอบคำแกก็จะ ปั่นจักรยานไป ปกติอะเวลาแกปั่นจักรยานอะแกจะใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้น บางทีก็มีหมวก แต่คือหมวกปกตินะพี่ไม่ได้มีแบบปิดหน้าปิดตาอะไร
ก็คือดูก็รู้ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ความรู้สึกหนูวันที่เขาเข้ามา คือเหมือนเขาเตรียมพร้อมมาแบบพร้อมมากๆ คือแบบปิดหน้าปิดตาเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วเหมือน ถ้าผู้ป่วยจิตเวช มันน่าจะไม่มีความพร้อมขนาดนี้ ความรู้สึกเหมือน น่าจะมีใครแบบพูดให้เขาฟัง บอกว่าลองมาไหมเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมี คิดว่าน่าจะมีคนแบบบงการใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าตามที่บ้านหนูแล้วคือบ้านหนูนี่คือ รั้วรอบขอบชิดที่สุด ถ้าถ้าเปรียบเทียบแบบข้างบ้านหรือตรงอะไรเงี้ย คือมันที่สุดแล้วมันมันไม่น่าเป็นแบบ ดูซิว่าช่องโหว่อยู่ตรงไหนคือประตูมันปิดตลอดอยู่แล้วอะพี่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ